มาจ้า เข้าครัวกับคุณนายแม่อีกแล้วค่ะ มื้อนี้คุณนายแม่เฮ็ดแกงไตปลาจ้า คุณนายแม่ก็บ่ได้บอกไอ้ส่วนประกอบเด้อค่ะ ว่ามีหยังแหน่มื้อนี้ เพราะว่าเฮาซื้อพริกแกงสำเร็จค่ะ พริกแกงไตปลาสำเร็จค่ะ แต่ว่าก็เฮ็ดบ่ยากดอกค่ะ เฮาได้พริกแกงมา เฮาก็มาต้มน้ำให้มันเดือดค่ะ ก็เอาพริกแกงลงจ้า เฮาก็มาเพิ่มเติมเอาว่าเฮาสิกินรสชาติใด สิกินเค็มกินหยัง เฮาก็เติมเกลือเข้าไปอีกจ้า มื้อนี้คุณนายแม่ใส่ปลาทูสดนำจ้า ผักคุณนายแม่ก็สิใส่นี่ค่ะ หน่อไม้จ้า บะเขือจ้า ถั่วฝักยาวค่ะ คุณนายแม่สิมากินกับขนมจีนจ้า อันนี้เฮาก็เคี่ยวได้มาสักพักแล้วค่ะ เดี๋ยวเฮาสิเอาบักเขือกับถั่วลง นี่ค่ะ มื้อนี้เมนูของเฮา แกงไตปลา ก็เฮาก็เฮ็ดตามเฮากินเลยค่ะ รสปากเฮา เฮามักกินรสใดเฮาก็เฮ็ดรสนั้นล่ะจ้า พริกแกงซุมื้อนี้ก็มีสำเร็จ โอ้ย เยอะแยะค่ะ บ่ยุ่งยากเลยค่ะ เข้าครัวซุมื้อนี้ เฮาก็สิเคี่ยวเขาไว้ซะก่อนค่ะ เพราะว่าให้น้ำเขางวดจักหน่อย รสชาติเขาสิได้กลมกล่อมค่ะ ได้ที่แล้วเฮาก็จั่งสิเอาบักเขือ เอาบักถั่วลงค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเท่านั้นตั๊ว แกงไตปลา เฮ็ดง่ายๆค่ะ เฮ็ดบ่ยาก ซื้อพริกแกงสำเร็จมาค่ะ แต่ว่าต้องเบิ่งเจ้าที่สะอาดเด้อค่ะ จั่งสิแซ่บจ้า ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วจ้า เฮาจะเอานี่ลงค่ะ นี่ค่ะ บักเขือกับถั่วค่ะ ลงเลยค่ะ ค่ะ เฮาก็สิถิ่มเข้าไว้จั่งซี้ค่ะ แป๊บหนึ่งเฮาก็จั่งปิดแก๊สค่ะ เฮาสิบ่ให้ถั่วมันสุกหลาย หรือว่าบักเขือมันสุกหลายค่ะ เอาแค่กรอบๆค่ะ นี่ค่ะ แล้วแล้วค่ะ เอาบักเขือเอาถั่วลงแล้วเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ สุกเสร็จเรียบร้อย พร้อมรับประทานค่ะ แกงไตปลา กินกับขนมจีนจ้า ค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ก็ถ้าเบิ่งว่าเฮาสิมาเฮ็ดแนวอยากแนวกินอิหยังสู่กันเบิ่งอีกเนาะจ้า ลาไปด้วยแกงไตปลาแซ่บๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ